อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ที่ตกลงว่าจะมาทำคลิปเรื่องยาให้ดูนะคะ ทุกคนถามมาอยากให้ส่งแชทเรื่องยาไปให้ดู
เลือกตัด
ไม่ไหวตอบค่ะหลายแชทมาก
ไอ้วาสนากับไอ้เละนี่อะไร
ก็เลยบอกกับทุกคนว่าเดี๋ยวจะทำ
ว่าเอาไข่ไปแผงนั่นน่ะ
ไลฟ์สดคลิปให้ดูนะคะ
นั่นน่ะเอาถุงนั้นไปเลย
ไปเลือกก่อน
นั่นน่ะถุงนั้นน่ะปืน
แป๊บนึงนะคะ
เออก็ถุงนั้นน่ะทำความสะอาดไอ้นี่เลย
เฮ้ยอย่าคุยกันสินักอะไร เดี๋ยวเชิญคนดูก่อนเนาะ
นั่นแหละเอาไปทั้งถุงตรงนี้ เอาแล้วถุงนั้นใส่เค็มนะ
ไม่ต้องรอดีกว่า เดี๋ยวเขาก็ไปย้อนดูกันเหมือนคลิปที่แล้วกันเอง โอเคค่ะ ทุกคนถามว่าทานยาอะไร ก็อย่างที่บอกนะคะ การเริ่มแรกเมื่อมีไข้อะก็กินยาพารานี่แหละค่ะ ซาร่าหรือพาราเซตามอลก็ได้นะคะ ทุกคนแบบอยากให้ถ่ายรูปให้ดูก็เลยอยากเอาตัวยามาให้ดูเลยว่ากินตัวนี้ ทีนี้อ่ะบางคนกินไปแล้วเนี่ย ถ้าไข้ลงไม่มีร้อนในก็โอเคไป แต่บางคนเนี่ยอย่างตัวด้าเองเนี่ย ไม่สบายปุ๊บเนี่ยด้ากิน ยาพาราแล้วก็ ลงปุ๊บ คราวนี้เหมือนร้อนข้างในค่ะที่บอก ร้อนข้างในเนี่ยด้าก็จะกินยาเขียวตาใบโพที่เป็นแก้ร้อนในอะค่ะ แต่ทีนี้บางทีมันกินยากด้าก็จะกินเป็นยาหวานน้ำเต้าทองตัวนี้ค่ะ ยาหวานน้ำเต้าทอง ก็สามารถกินได้ทั้งสองตัวเลย อันนี้ทานกินแทนน้ำได้เลยนะคะ ในช่วง 2-3 วันแรก
เฮ้ยอย่าลืมเอาเสื้อผ้าไอ้นั่นมา
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะไม่มีไข้แล้วก็จะไม่ร้อนข้างในเหงื่อจะเริ่มออกปกติเลยค่ะ ปกติออกมาปุ๊บ เริ่มเจ็บคอ เริ่มไอ ก็จะกินตัวนี้เลยค่ะ ฟ้าทลายโจร หรือไม่ตอนแรกก็คือกินควบคู่กับตอนที่เป็นไข้เลยก็ได้ค่ะ หรือว่ากินตัวนี้นะคะ ฟ้าทลายโจร ฟ้าทลายโจรก็มีหลายยี่ห้อ ทีนี้มันจะมีบอกเรื่อง มิลลิกรัมอะค่ะ ตัวนี้500มิลลิกรัม หนูจะกินประมาณ3เม็ด แต่ถ้าประมาณ250มิลลิกรัม จะกิน 4-6 เม็ดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีเจ็บคอ มีเสมหะ หนูก็กินยาฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีตัวนี้ถามร้านขายยาก็ได้นะคะ เอาตัวที่ใกล้เคียงกัน ตัวที่มันแบบว่า คนละยี่ห้อ แต่สรรพคุณคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็คือยาผู้ใหญ่ที่กิน ค่ะ ส่วนต้มน้ำขิง วันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ เดี๋ยวเตรียมไลฟ์ให้ดูอีกทีนึงนะ วิธีต้มน้ำขิงที่ดากิน ต้มน้ำขิงละลายขมิ้น คนก็ถามกันว่าขมิ้นอะไร ดาใช้ขมิ้นผงตัวนี้นะคะ กินหนึ่งช้อนโต๊ะ 1ช้อนชาค่ะ พูดผิด 1ช้อนชาใน1แก้ว ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ทีนี้มาเด็กนะคะ <coughs> ตอนที่ลูกดาไม่สบาย ประมาณ7เดือน คนก็ถามกัน 7 เดือน 3 เดือน 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของดาก็จะกินยาฆ่าเชื้อตัวนี้ค่ะ ช่วงที่เขาคืดค่า หรือไม่ก็ปรึกษาร้านขายยาก็ได้นะคะ หรือคุณหมอคลินิกก็ได้ว่าเขาจะจ่ายตัวไหน แล้วก็กินยาลดไข้ จะเป็นซาร่า จะเป็นเทมป้า ก็ตามจำนวนตามที่เด็กต้องทานเลยค่ะ โอเคนะคะเรื่องยาก็ถ้าใครสงสัยตัวไหนก็ทักกันมาได้อีกนะคะพอดี คนโทรกันเยอะมากแต่ก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสได้แนะนำคนอื่นนี่วันนี้ขึ้นมาข้างบนดาดฟ้าอันนี้ก็อยากจะให้ดูว่าที่ติดเชื้อใหม่อีกประมาณ 3-4 คน เพิ่ <coughs> งจะเป็นประมาณ 2-3 วันตัวได้เองเนี่ยเป็นแล้วก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้มีอาการเข้ามา ก็เป็นพี่สาวนะคะจะไลฟ์ให้ดูทีนี้อยากให้ดูเรื่องห้อง อยากให้ดูเรื่องห้องว่าต้องอยู่อากาศโล่งแบบไหนเนี่ยค่ะอากาศห้อง มันจะต้องเป็นห้องเดี๋ยวเดินไปให้ดูนะคะ จะเป็นห้องที่เปิดด้านหน้าและทะลุด้านหลังได้นี่คือเขาเปิดด้านหน้าและทะลุด้านหลังนอนโล่งแบบนี้เลยประตูทุกบานเปิดออกหมดกลางคืนกลางมุ้งนอนนะคะ จะทำให้อากาศโล่งเมื่อโล่งแล้วเนี่ยเราจะไม่แย่ไม่ไอ ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งไม่สบายประมาณ 2-3 วันนี้ค่ะเห็นไหมคะก็จะโปกหัว อันนี้เป็นไมเกรนด้วย พี่สาวเนี่ยเป็นไมเกรนด้วยแต่ก็ ไม่แย่เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูกันเดี๋ยวจะมาติดตามอาการให้ดูนะคะภายใน7วันเนี่ยว่าเขาจะฟื้นไหมตอนนี้กำลังเหมือนปวดหัวหนักแล้วมีไข้เพราะเพิ่งจะเป็น2วัน ค่ะ แล้วก็อันนี้ห้องนึงที่เราเปิดไว้ในเปจะเป็นเด็กประมาณ4เดือนนะคะที่เดินนั่นก็เป็นเด็กประมาณ3ขวบ เนี่ยพ่อหลับอยู่แม่หลับอยู่แม่หลับปะวะ แม่อยู่ไหม แม่นั่งอยู่นะคะอันนี้ก็ติดเชื้อโควิด นี่นะคะแม่เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ติดมาประมาณ4วันแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วดีขึ้นหรือยังคะ ทานตามที่คุณแม่บอกใช่ไหมคะลูก ค่ะอันนี้ดีขึ้นแล้วนะคะแล้วต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะคือเหนื่อยนอนพักผ่อนนอนอันนี้คือลูกชายอันนี้ก็มีอาการไม่สบายปวดเมื่อยตามตัว ค่ะ เนี่ยค่ะอยากไลฟ์ให้ดูว่าห้องนะคะมันจะต้องเปิดทะลุได้แบบนี้เลยค่ะหน้าต่างทุกบานจะต้องเปิดออกอันนี้ยังมีฝุ่นทำความสะอาดไม่ทันเพราะปกติเขานอนเปิดแอร์ค่ะนะคะแอร์ โอเคค่ะอยากให้เป็นความรู้กับทุกคนนะคะอย่างเงี้ยเราไม่วิตกปุ๊บชนะไปเกินครึ่งแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่เข้าดูในไลฟ์ของดา ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่เข้าดูและแชร์ขอบคุณทุกคนมากที่เข้าดูและแชร์นะคะ
มา
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
เอาวิตามินซีไปกิน